3ใบว่ะ แย่นะครับผมแย่ อย่างนี้แย่ไหมโอ้โห3เท่าว่ะคูณ4ว่ะอ่ะไม่ต้องเสียดายเพราะคูณ4ก็ตกมาตรงนี้ละแต่ขอหน่อยเหอะ9มาเรียบร้อยเรียบร้อยเรียบร้อยไหมเรียบร้อยผมโอ้โห 14,000ครับผม ได้กลับมา 14,000นะอย่าไปผิดหวังนะเราไม่ได้อ่ะ จัดมาเรื่อยๆว่ะ
คำเตือน คลิปนี้จัดทำเพื่อความสนุกสนานและความบันเทิงเท่านั้น เด็กอายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำนะครับ
โอเคขอกราบสวัสดีทุกคนแนะนำมาอยู่กับต๋อยด้วยนะครับผมในบาคาร่าสายฟ้าจากค่าย Evolution Gaming นะวันนี้มากระทุน 1,900 นะครับผมจัดไปก่อนไม้แรก 2,500 วันนี้เดือดว่ะวันนี้มาเดือดนะครับผมมีแต่คนเล่นเยอะนะเราตามเข้ามาหน่อยละกันผมเข้ามาสังเกตในห้องแล้วโอ้โห คนลงวันนี้ 500,000 กว่าเลยนะฝั่งแดงไปตามไปครับผม อ้าว7แต้มได้อยู่7แต้มได้อยู่เรียบร้อย หลอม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 เคลื่อนได้มาคือ 4,800 นะครับผม ชิวๆถึงจะได้ไม่ได้แบบ 5,000 อย่างนี้นะ 5,000 ต้องไปลงที่ผู้เล่นนะครับผมแดงมันจะหักอะไรนิดหน่อยนะ มา ต่างจากที่เราหาโดนหักไปแล้ว ก็คือ500บาท โอ้โหอะไรติดคอวะนี่ มาจัดไปเลย250เอ้ย2,500ทุกทีเล่นแต่250นะผมมาวันนี้ก็จัดทุนหนักหน่อยเถอะไม้หนักดูไว้นะครับผม แต่ใจเย็นก่อนค่อยๆเล่นเอา เรียบร้อย95เฮ้ย3แต้มมาสวยงาม เขาเปิดแต่ฝั่งแดงนะ มาก่อนแล้วกัน ประชิดขึ้นมาแล้วนะ แต่ผมไม่รู้ว่าแดงมันจะไปต่อหรือเปล่า เอา เปลี่ยนเฮ้ยเปลี่ยนเจ๊ว่ะโอ้ผมต้องเปลี่ยนสีเล่นละอย่างเงี้ยถ้าเปลี่ยนเจ๊อะ ถ้าเปลี่ยนเจ๊ผมเปลี่ยนสีเล่นละ ไปชิปดำ ชิปดำ 2,500 นะครับผม player ไปก่อน12เขาบอก10ต่อ2อะไรมันจะแม่นขนาดนั้นวะมา จัดมาผม4ใบ ขอคุณเน้นๆเถอะเพื่อน ขอคุณเน้นๆโอ้โหรอแลผมโอ้โหแดงไปต่ออ่ะ เฮ้ยแดงไปต่ออ่ะ เอาแล้วไง เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน เดี๋ยวผมวางไว้ก่อน โอเค ขอชิงแดง2150โอเคผมขอตามแดงไปแค่1,250แล้วผม มีโอกาสที่มันจะเสมอแล้วตัดลงนะผมก็ดักไว้ก่อน125บาทนะครับผม ในทางของ เสมอนี่เอง มา เอาแล้วไงเอาเป็นเรื่องแล้วไง4แต้ม โอ้โหเป็นไงโอ้โหน้ำเงินไปต่อนะผมไม่ตัดเสมอแรงสิ้น เรามาลุ้นอะไรอย่างนี้กันหรือเนี่ย ไอ้ต่อยมึงเริ่มเลอะเทอะแล้ว ไปลุย 2,500 2,750เลย แล้วดักเสมอไป125บาทนะครับผม เดี๋ยวขอดักเสมอไปเรื่อยๆดีกว่าน่าจะเข้ามากกว่านะครับผมตามน้ำเงินไป เผื่อน้ำเงินจะปูปั๊บให้โชคนะ จัดมาก่อน อะไรนี่6แต้มว่ะ6โอ้โห6 8 6 8 4เท่าว่ะอ่ะเสมอละ อย่างน้อยก็เสมอแล้วว่าเพื่อนใช่ไหมโอ้โห3แต้มมาสวย โอ้ยสวยได้อยู่ได้อยู่ 5,500 ครับผม 5,500 นะได้อยู่ถือว่าได้อยู่ มาจัดมา ทุ่มครับผมไป 3,000 เลย3,000 เลย จัดไป ลุยๆนะครับผมผมขอน้ำเงิน 3,000 เลยรอบเนี้ย กินนิ่มหรือเปล่าคนลง 600,000 แม่งเอ้ยมา จัดมา 600,000 แม่งเอ้ย จัดมาผม7มาแล้วนะ7 7 9อ่ะโหตายหมูปะเนี่ยเพื่อน ตายหมูปะเนี่ยเพื่อนเรียบร้อยได้อยู่ไม้หนึ่งครับผม 6,000 บาทกลับมาละ ตอนแรกเราเข้ามา 19,000 นะตอนนี้มี 20,300 เฮ้ย 23,000 จัดไปเรา 3,000 มาเล่นต่อนะ จะไปต่อหรือเปล่า โอ้โห ต้องมาต่อละอ่ะน้ำเงินต่อเลยแล้วกันใจถึงหน่อยพึ่ง ใจหน่อยพึ่งพึ่งได้ใจหน่อยถึงพึ่งได้มา ฟ้าผ่าลงมา3ใบว่ะเพื่อน มันจะมีอะไรดี3ใบอ่ะเข้าใจไหม8โอ้โห เรียบร้อยกินนิ่ม 6,000 บาทนะผมอีกครั้งหนึ่งที่เราได้อีกแล้ว กำไรก็รอบละ 2,000 นะถ้าไม้หนักก็ประมาณนี้นะครับผมอาจจะได้มากกว่านั้นนะอันนี้ถ้าเล่นชิวๆนะเพื่อน นี่ถ้าเล่นชิวๆนะ นี่ยังไม่นับคูณถ้าตกลงมาอีกนะเอาแดงแล้วกัน เขาโยกละ เราโยกตาม <laughs> มาไม้หนักก็จะใจสั่นหน่อยแล้วผมโหยค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะ จานมา4ใบว่ะเพื่อน คือน้ำเงินมันขึ้นไปสุดแล้วนะมันไม่เข้าแล้วล่ะเอาคูณ4ว่ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยจะจ่ายเหรอเพื่อนเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยโอ้โหไม่น่าเลยกู ไม่น่าเลย แตกนะผม โอ้โหมันกลับไปลงน้ำเงินเหมือนเดิมเลยต่อย นี่นะมั่นใจนะเพื่อนถ้ามั่นใจให้โดนคูณ4ไปแล้วโอ้โหรวยไปแล้วเวนเอ้ย เกือบแล้วนะผม แต่ตอนนี้ช่องผมก็เดินเตือนมามันมากเลยนะ เนี่ยขอฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจตันด้วยมันจะได้ช่วยดันแล้วก็อยู่รอดกันได้นะครับผมมา จัดมาผม4ใบนะ4ใบเคมาแล้วสวยงาม สวยงาม4 4 4โอ้โหมาสิเมมึง น้ำเงินไม่ได้ไปต่อ7แล้วกัน เจ็บแล้วกันเจ็บแล้วไม่จำมา แดงต่อเลยครับผม 3,000 บาทนะครับผมลงรอบ 3,000 เลยมาไม้หนักอีกแล้วเมื่อคืนเพิ่งโดนไปสดๆจัดไป ไม่ใช่เมื่อคืนเมื่อวานดิเมื่อวานตอนเย็นมาจัดมา เมื่อวานตอนเย็นนั้นเหรอ กี่ใบเอ่ย3ใบว่ะ แย่นะครับผมแย่ อย่างนี้แย่ไหมโอ้โห3เท่าว่ะคูณ4ว่ะอ่ะไม่ต้องเสียดายเพราะคูณ4ก็ตรงมาตรงนี้ละแต่ขอหน่อยเหอะ9มาเรียบร้อยเรียบร้อย เรียบร้อยไหมเรียบร้อยผมโอ้โห 14,000ครับผม ได้กลับมา 14,000นะอย่าไปผิดหวังนะเราไม่ได้อ่ะ จัดมาเรื่อยๆว่ะ เอาเรื่องตอนนี้มันมี 29,000 นะตอนนี้มาตามแดงไปเรื่อยๆแล้วกันนะผมขอฝากกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจต่อยด้วยนะ มา จัดมาเรื่อยๆ energy เข้ามาแล้วว่ะเพื่อน แตกนะ ดูยังไงต่อยเล่นโง่ๆยังแตกเห็นไหมคนมาด่าแม่งเต็มคอมเมนต์ ไม่สนด้วยไม่สนเว้ยมา จัดมา6 3ว่ะ9เรียบร้อยโดน ดอกนี้โดนดอกนี้โดนแดงไม่ไปต่อแล้วครับบอกมึงเบรกมึงเบรกเท่านี้ <laughs> มึงเบรกเท่านี้เลยมาจัดมา 3,000 น้ำเงินแล้วกันต่อน้ำเงินไป แต่คนอาจจะลงสีแดงก็เฮ้ยตามๆมันว่ะเอาเรื่อง มีเลข4นะเลข3โอ้โห มาจัดมา ฟ้าผ่ามา โอ้โห โอ้โห มาเรื่อยๆขอเรื่อยๆขอเรียงๆ เฮ้ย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  โอ้โหเรียบว่ะ โอ้โหเรียบว่ะ โดนอีกแล้วผม มา ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เล่นได้อยู่เล่นไหวอยู่นะครับผม <laughs> มึงเรียกว่าไหวต่อยโอ้โหโดนไปสองรอบติด โอ้โหเจ็บ มาขออีกรอบหนึ่งครับผม ผิด7ไม้แล้วเอ็ดมินโอ้โห ใจเย็นนะครับผม ถ้า7ไม้ติดหรือ8ไม้ติดนะ มีโอกาสติดเทิร์นนะครับผมโอ้โห 6,000 นะ ได้อยู่แต่ผมไม่ถึงหรอกใครจะแบบชนะหรือผิด8ไม้ติดวะใช่ไหม อย่างน้อยก็พลาดขอให้พลาดไม่เกิน2รอบ3รอบก็ยังดีนะครับผมมาจัดไป 3,000 นะ ตามแดงไปแล้วกัน ลุยต่อยให้เด็ก เนี่ยเล่นได้เลยโหเพื่อนคูณมาแบบบึ้มบึ้มขอคูณมาแบบบึ้มบึ้ม จานมา 4ใบ4ใบ10โอ้โห18เรียบร้อย23 8คูณ2ว่ะเฮ้ยมาไปทางตั้งตัวผมได้มา 8,800นะผมโอ้โหไม้หนักเล่นชิลจริงๆโอ้โห จัดมาได้กำไร10,000แล้วนะ EP ที่ต่อยได้กำไรมันก็มีอยู่แล้วเพื่อนทบลงไปเลย 6,000 นะครับผมตามน้ำเงินไป แดงไม่น่าเข้าต่อละ ถ้าตามน้ำเงินน่าจะดีกว่านะ จัดมา ดูอีกทรงแล้วไง โอ้โห3ใบ3ใบก็ยากอยู่นะครับผม โอ้โหคู่แม่มเอาบอดว่ะบอดคู่ เอา เจ๊แกจะประกาศเสมอเลยปะเนี่ย ไอ้แกเจ๊แกจะประกาศ จวงมาดีสัตว์5เรียบร้อย สวยงามครับผม12,000เก็บไป จัดมา มา 6,000 บาทนะผมลงสีแดงไปเลยแล้วกัน ขอจัดมาได้นิ่มแล้วผมโอ้โหไม่เหน็บช่องอื่นนะช่องผมก็ขิงเก่งเหมือนกันนะ จัดมา 6,000มา ฟ้าผ่ารัวผมมีเป็นแสนผมเล่นได้เป็นล้านนะบอกเลยเอ้ย เสมอมาเสมอมาเฉย เสมออะไรเพื่อนแดงเข้า แดงเข้าหรือเปล่า48โอ้โห94เรียบร้อย8เก็บแล้วผมนิ่มๆไปนะ 11,700นะผมโดนหักไปอีก300ค่าอะไรวะเนี่ยไอ้เหี้ยมา ไม่สนนะครับผมขอได้สายฟ้าเท่านั้น ไม่สนเว้ยขอได้สายฟ้าเท่านั้นตามสีน้ำเงินเอ้ยเราสลับเล่นดีวะใช่ไหมมัน51รอบมานะ เกมจะจบที่ประมาณ70รอบน่าใช่70รอบ แล้วก็เหลือ20รอบชิวๆไปเดี๋ยวว่าเพื่อนใช่ไหม แล้วผมจะตัดแบ่งเป็น2 part แล้วกันนะ สำหรับใครที่เพื่อนๆนะครับผมอยากจะดูเพิ่มนะเดี๋ยวไปดูวันพรุ่งนี้ตอน10โมงได้เลยมาได้12,000นะผมโคตรรัวๆว่ะเพื่อนหยุดไม่อยู่แล้วนะโอเค สำหรับวันนี้ไว้เท่านี้แหละเพื่อนไว้ต่อ EP หน้าแล้วผมสำหรับวันนี้ไปเท่านี้ละ ต่อจากนี้เลยแต่ตัดไปเป็น2 part ดูแล้วกัน
ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ต่อยด้วยนะครับ ขอบคุณครับ